วันนี้เรามาอยู่สิงห์บุรีครับที่อำเภอค่ายบางระจันนะครับ มาพบเกษตรกรชาวนาอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ใช้สินค้านี่ตัวนี้ ต้องบอกว่ารุ่นนี้รุ่นที่สามแล้ว ประสบผลสำเร็จมาสองรุ่นแล้ว ฟังจากปากผมบ่อยแล้ว เรามาฟังจากปากผู้ใช้จริงๆนะครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อสิทธิชัยเมืองมั่น
พี่สิทธิชัยเมืองมั่นอยู่ที่
หนองกระทุ่มตำบลหนองกระทุ่มอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีครับผม
ครับ และอีกท่านหนึ่งครับ
ชื่อนพรัตน์ นวลละออค่ะ
ยี่สิบสองไร่ของพี่เนี่ยปกติเนี่ยในอดีตเนี่ยเอ่อได้ได้ข้าวประมาณเท่าไหร่
ประมาณอย่างสูงสุดได้สิบเก้าตันครับผม
เดี๋ยวยี่สิบสองไร่สูงสุดได้
ครับ สิบเก้าตัน
ได้ไม่ถึงยี่สิบ
ไม่ถึงยี่สิบ
แล้วไร่ไม่ถึงเกวียน
ไม่ถึงเกวียนครับผม
กี่รอบกี่รอบก็ประมาณนี้
ก็นั่นอย่างดีที่สุด
อ่ะปุ๋ยยาเยอะไหมใช้ปุ๋ยใช้ยาเยอะไหม
ยี่สิบสองไร่อยู่ประมาณสามสิบสองกระสอบ
ค่าปุ๋ยนี่นะ
ครับผม
อันนี้ยืนยันได้ไหมครับปุ๋ยเฉลี่ยประมาณรอบคนจ่ายตังค์นี่
ใช่ คนจ่ายตังค์แล้วโหลงแต่แต่ละรอบโอ้โห
ค่าปุ๋ยนี่
ค่าใช้จ่ายเยอะมาก
เขามาแนะนำปุ๊บใช้เลย
ครับผม
ใช้ใช้มากี่ปีแล้วพี่
ใช้มาสองคราวสองรอบแล้วครับ
รอบนี้รอบที่
รอบที่สามครับผม
ที่สาม
เกี่ยวไปแล้วสองรอบ
พี่ประทับใจอะไรบ้างครับหลังจากที่ใช้
ก็ข้าวเราจะแข็งแรงต้นข้าวเราแข็งแรงเพลี้ยจะไม่ค่อยกวนแล้วเราเขาออกรวงมารวงจะยาวคือความสมบูรณ์
อืม
ดินเราจะดีรากจะยาว
อ่าฮะลดปุ๋ยลดยาเยอะไหม
ครั้งแรกลดไปแปดกระสอบ
ครั้งแรก
ครั้งแรก
รอบที่ใช้นั่นคือฉีดตามคำแนะนำเลย
ครับผม
สี่ครั้ง
สี่ครั้งครับผม
ลดปุ๋ยไปกี่ลูกนะครับพี่
แปดแปดกระสอบครับ
กระสอบสมัยนั้นหกร้อยกว่าบาท
ครับผมหกร้อยสามสิบบาท
โอ้โห
อ่า
ก็ก็หลายพันอยู่นะ
ครับผม
แล้วยาฆ่าแมลงยาฆ่าเชื้อราพี่
ยาฆ่าแมลงฆ่าเชื้อราก็ลดลงไปเพราะข้าวเราจะไม่เป็นโรคเพราะความแข็งแรงของต้นข้าวเราใช่ปะล่ะ
อื ม อ่า
ปกติเดิมที่ที่ก่อนที่ยังไม่ได้ใช้โพธีนะ
อ่า
เราก็ใส่ยาทุกอย่างตาม step นะ
อ่า
เพลี้ยอะไรทุกอย่างเชื้อราแต่นี้ว่าเรามันแก้ปัญหาตรงนี้มันก็ไม่จบไง
อ่าฮะ อ่า
ถ้าเราใช้โฟรุ่นพอเราใช้โฟทีแล้วมันว่ามันดีคือเราไม่เราก็ใส่กันไว้จริงแต่เราไม่ต้องมาหลายรอบอะทีเดียวจบ
อ๋
แต่ละรอบของการฉีดทุกครั้งอะ
อ จากยี่สิบสองไร่เคยได้
สิบเก้าตันครับผม
สิบเก้า แต่หลังจากใช้ โฟร์ทรี ฉีดพ่นสี่ครั้งลดปุ๋ยไป
แปดกระสอบ
แปดกระสอบ
ครับผม
ผลผลิตเพิ่มขึ้นเป็น
ยี่สิบแปดตัน
พอใจไหมครับพี่ยี่สิบกว่าไร่ได้เกือบสามสิบตันเนี่ย
โอ้พอใจมาก
โอ้โหสมัยนั้นตันเท่าไหร่นะ
ตอนนั้นขายไปตันละเก้าพันหก
เก้าพันหกเกือบสิบตันนะ
ครับผม ครับผม
ก็ก็ถือว่าคุ้มนะ
คุ้มอ่ะ
กำไรดีฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนาในประเทศไทยบ้างครับว่าให้ลองใช้ดูเป็นยังไงบ้างครับ
ลองนะครับไม่โกหกเรื่องจริง ใช้ใช้โฟทีแล้วข้าวเราดีจริงๆครับผม
ลองนะครับไม่โกหกเรื่องจริง
เรื่องจริงครับ
ใช้แล้วข้าวเราดีแน่นอน
ต้องลองของวันนี้
ยืนยันไหมครับ
ยืนยันครับ
ทีมงานโฟร์ทีขออนุญาตนะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม